พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้ามือสองนะตัวละ 10 บาท ร้านตุ่นขายส่งเสื้อผ้ามือสองนะคะ เราขายส่งแบบคัดผ้านะคะ อันนี้เป็นโซนคัดผ้าของเรานะคะ อันนี้เป็นตัวละ 10 บาทที่ลูกค้าเลือกนะคะ มันอาจจะเห็นแนวผ้าไม่ชัดเนอะเพราะว่าลูกค้าเลือกทั้งหมด 500 ตัวนะคะ เราขายนะคะ โซนน้ำสองเนี่ยวันธรรมดาขายตัวละ 10 บาทนะคะ ต่อ 500 ตัว วันศุกร์ 10 บาทต่อ 100 ตัวนะคะ มีน้องท่านหนึ่งเล่าให้พนักงานพี่มดฟังว่าปกติเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านคือไม่มีรายได้เลยนะคะ แล้วมีวันหนึ่งคือไถฟีดไปเจอร้านพี่มดนะคะ ขายตัวละ 10 บาท ตัดสินใจมาคัดค่ะ แล้วก็ คัดไป500 ตัวนะคะ ตัวละ 10 บาท แล้วก็ไปซักไปรีดไปทำความสะอาดนะคะ ไลฟ์ขายค่ะ ปรากฏว่ามีอยู่วันนึงก็คือได้เกินวันละ 5 หลักนะคะ อันนี้ก็คือทำให้พี่มดและพนักงานนะคะ รู้สึกดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยจากไม่มีรายได้เลยเนี่ยเป็นมีรายได้